ครับสวัสดีครับมีเจอใช่ไหมครับวันนี้เราทำตัวจิกซ่อมแอร์บ้านนะครับ PANASONIC นะครับมีปัญหา เปิดเบรกเกอร์แล้วคอยล์ร้อนทำงานเลยนะครับ หรือปิด รีโมทแล้วปิดคอยล์เย็นดับ แต่คอยล์ร้อนไม่ตัดนะครับ PANASONIC นะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ขนาด 9,000 BTU นะ ไม่เกิน 10,000 BTU PANASONIC รุ่น CS ทับ CU ขีด KC 09 KT นะ ตีไว้ 9,000 BTU แหละ จะลองเปิดดูก่อนนะครับ คอยล์ร้อนจะอยู่ด้านนอกนะครับ ตอนนี้บ้านนี้จะมีเหล็กดัดแต่ว่าไม่มีทางออก ต้องถอดเหล็กดัดลง จะยากอยู่นะ น่าจะทำเป็นบานเปิดไว้นะครับ คอย เท่าที่เห็นคอยเป็นอลูมิเนียมนะ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม เปิดเบรกเกอร์ดูกันนะฮะ เปิดแล้ว เงียบ เป็นบ้างไม่เป็นบ้างหรือเปล่าลองกดเปิดดูนะครับ ก็ทำเนี่ยทำพร้อมกันเลย แสดงว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างมั้ง สั่งน่าจะจากคอยเย็นนะครับเดี๋ยว เพื่อนช่างเพิ่งมาล้างไป แอร์เย็น นะอาจจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างหรือเปล่า แกะดูทรายนะครับ จะลอง วัดไฟดูนะตั้งมัลติมิเตอร์นะ250โวลต์ AC นะฮะ วัดตรง1กับ2นะครับขาออก เดี๋ยวจะลองปิดนะครับ อาจจะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะ ปิดอยู่นะครับ แสดงว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง นี่ต้องเลื้อยดูวงจรเลยนะครับแผงวงจร อย่าชะล่าใจนะครับร้อนๆแล้วจะเป็นนะครับ ปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะรื้อดู เมนบอร์ดด้านในนะครับของ PANASONIC แกะมาดูนะครับ เซ็นเซอร์ ไม่อยู่ตำแหน่งเนาะ แต่ปัญหาไม่ใช่นะ ปัญหา ก็คือปิด รีโมทแล้วก็ไม่ดับนะครับ คอยร้อนไม่ดับนะดังครึ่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 งนะครับก่อนอันนี้ โอเค แกะฝาครอบออกนะครับ ตัวนี้มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ จุดบอร์ดก็น่าจะเป็นตัวชุดรีเลย์นะครับตัวนี้ สั่งคอมเพรสเซอร์นะครับ ดำบนน้ำตาลล่างนะครับ มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์นะรุ่นนี้ ล้างระวังด้วยนะครับ เห็นมองเป็นรุ่นเก่าแต่ว่ามอเตอร์คอยล์เย็นเป็นอินเวอร์เตอร์มอเตอร์ DC นะครับ โอเคครับแกะมาแล้วนะครับ ดูรีเลย์นะครับตัวนี้ เป็นโอมรอนนะครับ12 โวลต์คอย12 โวลต์20 แอมป์นะครับ คาปาก็68 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ และที่สำคัญก็ถ่าย IC ไว้นิดนึงครับ switching เผื่อใครต้องใช้ เบอร์ อะไรเนี่ย เบอร์ MIP 2F2 ไอ้ 2F2 นะครับ เผื่อใครต้องใช้นะครับสำคัญนะครับพวกเบอร์ IC พวกนี้ ถ่ายได้ก็พยายามถ่ายไว้นะครับ ว่าเวลามันช็อตระเบิดมามันจะหาเบอร์ไม่เจอนะเผื่อใครต้องใช้ โอเคเดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนตัวรีเลย์สั่ง ไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับเพราะว่า ไม่ตัดบางทีไม่ตัดนะครับ อาการนี้เย็นๆแล้วจะใช้ได้นะครับพอร้อนๆแล้วจะเป็นนะครับ โอเคเดี๋ยวไงแจ้งราคาลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนจะทำอะไรต้องแจ้งราคาก่อนเลยเนี่ย นี่ครับเตรียมหัวแรงนะครับตะกั่ว แล้วก็รีเลย์12 โวลต์ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น 25 แอมป์นะครับ จะมากกว่าเดิมก็ใช้กันได้นะครับ contact 25 แอมป์ มาตรฐานนะครับ3 4 เป็น 4 เป็น NO 3 เป็น common นะครับ 1 2 เป็นขาคอยนะครับตามวงจร ตามสัญลักษณ์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอบักกี้แป๊บหนึ่ง ไม่สะดวกนะมือเดียว นี่ก็บักกี้ตัวใหม่แล้วนะครับตัวเก่าอยู่นะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเขาย้ายสายมานะครับ ก็ใส่ให้ท่าเดิม ท่านี้ น้ำตาลอยู่นี่ดำอยู่นี่นะครับใส่ให้ถูกนะเดี๋ยวเปิดไม่ติดนะครับ ก็เป็นนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวประกอบ ต่อส่งต่อสายแล้วเทสเปิดอีกทีนะจากกระแสแอมป์ดูอีกทีนะ ประกอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวัดกระแสแอมป์ทีเปิดไฟแล้วนะครับ จับใส่น้ำตาลข้างล่างมันแข็งใส่ยากนะครับใส่ข้างบน กดเปิดรีโมทนะครับ เปิดปุ๊บคอยร้อนทำงานเลยนะ 2.93 นะครับ แล้วก็ขึ้น 3.21 20 เดี๋ยวลองปิดนะครับ ปิดดูกระแสแอมเอานะฮะ ดับนะครับ เปิดใหม่นะครับ เปิดรอบแรกจะทำงานเร็วนะครับ รอบสองนี่ต้องรอหน่วง3 นาทีนะครับ รอบสองนี้ยังจะไม่ทำงานนะครับ โอเครอสักพักนะครับ โอเคครับแล้วก็สตาร์ททีนะเมื่อกี้สตาร์ทอยู่ที่9แอมป์นะครับ เอ้ย9ไม่เกิน10แอมป์ โอเครอ3 นาทีนะก็ทำงานใหม่ โอเคใช้ได้แล้ว ลองปิดครับ ปิดต้องดับนะครับ ถ้าปิดไม่ดับนี่ มีปัญหานะครับคอมจะทำงานตลอดแล้วก็แผงตัวนี้จะเป็นน้ำแข็งนะครับ แผงคอยเย็น เป็นน้ำหยดนะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับแล้วชมงาน ต่างๆวันนี้